ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้กลับมาตามสัญญานะครับ มาแจกพระฟรีนะฮะ อ่าวันนี้นี้นะครับ เจริญพรพระผงนะครับ เป็นเจริญพรบนและเจริญพรล่าง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เอามาให้ชมดูนะครับ ใครสนใจก็ลงชื่อรับได้เลยนะฮะดูตัวอย่างครับ ดูครับ อันนี้เป็นเจริญพรล่างเป็นพิมพ์เต็มองค์นะฮะ มีทั้งหมดสองพิมพ์ มีพิมพ์เต็มองค์ลุ้นตะกรุด ลุ้นหน้ากากนะครับ นะครับหน้ากาก ตะกรุดนะครับ เงินทองทองแดงนะครับ หรือหน้าก็ อันนี้ไม่มั่นใจน่าจะเป็นเงินทองหน้านะครับ นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เต็มองค์เจริญพรล่าง ส่วนอีกพิมพ์นะครับ เป็นตัวอย่าง อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อว่านสีเขียวนะครับเน้นหน้ากากหน้ากากเงิน มีลุ้นให้ให้ลุ้นกันนะครับ ในหนึ่งหลังมีสอง สององค์ แต่อันนี้ไม่ใช่ลังที่แจกนะครับ อันนี้เป็น พระที่อ่าเช่ามาอีกที นี่นะครับ ใครสนใจก็อยากได้ฟรีก็ ลงชื่อด้านล่างนะครับ กดติดตามแล้วก็ลงชื่อรับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ทักไลน์มาแล้วกัน โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับ มาแจกตามคำสัญญาครับ ลงชื่อรับได้เลยนะครับ ขอค่าส่งคนละหกสิบบาทนะฮะ ยังไงใครสนใจยังไง กดรับพระได้เลยนะครับ กดลงชื่อรับได้เลย ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีฮะ